น้องอันตะได้ปูนอนบ่ได้ปูเลยบ่ได้ปูเลยนอนแป้เน้อแม่นนอนกับลูกลพื้นกับตัวนี้เลยอืถ้าอยู่เพิ่นบ่สูงเพิ่นบ่ยาวปานดได้อยู่ยาวอยู่เด้ยาวมีแต่แนวยาวก็ยามันได้เนาะมๆอยู่เนาะันนี้พี่น้องันนี้แบบนี้เนาะบน้องสินอนบ่ได นแช่ได้นองีนอนนะบางนี่นอนออนองหอมเลยลูกจะนอนเงนี่นอนวิะแนอนบบนี้นอนแบอีพอนอนบอีพอบ่มีอหอมนี่นอนบนไพอหอมพอหอมบ่มีสบายดีลุงดิสบายดีสีเพชรย่งกันนี้นะคือว่ามาโคแคกโแคกอยู่หน้าหอเลยเออเจาตกบนนอนเกาออกมา แต่เจ้าตัวไม้เขาไปแมนเอช้าใช่ไหมเฮ้ยมาพ่อชัยในในพ่อชัยสีปูน้องบอสสบายดีเนอะพี่ปูสิปูบนไม้เอาตัวเก่าออกเพก่อนเนาะให้เพื่อนค้นออกกันเนาะแมนแมนติดตามมาตเออผ่าผมผ่าผมเก่าสิบอกไปเลยป่ะเนาะบ่ายเราจงเลือกว่าใช่เนาะเออป้าเสือแสดงว่าน้องน้องเอาตัวนี้มาปูนอนตะกี้นะ น้องอันต่อยได้ปูน้อบ่ได้ปูเลยบ่ได้ปูเลยอันนอนแป้เน้อแม่นนอนกับลูกผลพื้นกับตัวนี้เลยอือแสดงว่าลูกได้นอนอยู่บนผ้าเือนี่เนาะอือพี่น้องเอ้ยนอนอยู่นี่บดนี้พอดีบ่ว่า่เฮาซื้อมานี่พอดีเนี่กว้างนั่นคือว่าเมเมปลายนี่แหละแต่ว่ายาว่ะ2เมบ่อลองเบิ่งคือสิพอดีอยู่พี่น้องเอ้ย าออกมามากมามาคนฉันนอกแม่เจ้าเดี๋ยเออๆเฉยนอกแม่เจ้าเจ้าเริ่มป็นฉากปิตเบิ่งกับน้องๆมาปัดก่อนตี่ปัดก่อนปัดก่อนเข้าไปได้เพื่อเจ้าคือเลยมาช่วยนอกเนาะแต่ละอ็อกไม่ได้เกินกันเออก่อนเลยก็ช่วยๆจับปัดปัดเผื่นมันก่อนเพราะว่าที่นมันจะหมดจับแล้วมันบวกกัดงานผัาเซียมายพี่น้องเลยเฉยๆนอกเนาะมาแทนมากผ้าจวดอันนี้แล้วตอนนี้เข้ามาบ่อกถึนกวนกันไทยเบาไทยเพื่อปัดก่อน เพราะว่าเพิ่นเป็นเซฟเพิ่นน่ะส่วนไลายมาเฮ็ดกินแล้วก็เฮ็ดช่อง y ยูทูปเพื่อนพี่น้อง,งแต่ว่าเพิ่นยังนำหน้าเลยนี่นอกมาแทนมาเนาะท่า,านต <ำ S 1> าบ้างมากนักกันอันนี้มื้อนี้ก็โจ๊ะก,ก่อนโจ๊ะก่อนเนาะมาช่วยพวกเจ้าเลยเพราะว่าเครื่องร้ายพี่น้องเอ้ยเพิ่น,นขอให้งานเพิ่นมาช่วยบาดแทนมาเราท่านมาพาจวดพี่น้องแม่ยังอยู่เถิงน่ะน้องดิแม่ยังอยู่เถื่อนเลยมีหยังนีกเข่าวนเสื้อผ้า เสื uhm. ้อผ้าเนี่ยเนาะครือเสื้อผ้าก็เอาไปเที่องขึ้นหอยไปเลยมันมีตู้ใส่เหรอมันมีตู้ใส่เนาะโอ้มันมีมันมีตู้พี่น้องตู้ใส่เครื่องมันมีตู้ใส่เครื่องหนิจะเดือดเนาเห็นอยู่เถิงเนาะเอาตัวเก่าเอาตัะไบคนเล่นกุ้งเแม่เครื่องคนเนี่ยเกล้องได้หมดเลยนะเนี่เครื่องพคนจะมน้ง เอามาเอามาตัวแรก่อนหนเอาเชอเอาตัวแรก่อนหนูดิหนดิเอาตัวรก่อนเอาเชนน้องาปูกันตาปูก่นเชนองก่นจีกนอกบ่าไปจีกีในเด็ตงเมีนเด็มไปจีกายผเออมันมีสิบสี่สิบพี่น้องเลยให้ค่อยแกะบอลเรือให้ชาวดีแกะประกาาธิตชาวดีแกะอะไรอาารย์สาธิตเอาไปสาตผได้ิเจ บ่เก๋ได้สองข้างบ่บ่ให้มีแต่ข้างเดียวนั่นแหละก่อนบ่บ่ได้สนับสนุนติดหน้ึไปพุ่นน่ะเออบงานเฮาก็ได้บาทนมาพาจวดพี่น้องบาทนมาพาเลาะเพิ่นก็ค่าเวียกอยู่แต่ว่าเห็นได้ได้ให้เพิ่นหาซอยเพิ่นใส่รถจักมากก็รถจักไผก็จเต็มพี่น้องเอ้ยหรือว่ามอเตอร์ไซค์ันเออพอดีเนาะคือสิพอดีอยู่พอดีพอดีนี่พอดีเลย บ่ดีมีสุกบ่บ really ่ว่าคนไทยนี่ได้ม oh, ีส yes. ุกบ่ปากไก่ส um, ุกกระเจบ่อ่อนปานใดเอ้าใหญ่เด้อยาวเฮ้ยินมาอกมันยาวพดนะมื้อนี้คือกันปินมื้อนี้คือกันคือกันมื้อนี้แฮงกระเตกกับบางนี่เออมางพอดีปลบดเฮ็ดีัเฮาก็นอนบ่สุดแล้วแนวน่นอนสุดตเฮาได้สินอนได้บ่ได้มันก็ใหญ่พาปิดเอาลงมาพ่เบิ่งเก่านี วนี่นี่นี่เสื้อใหญ่พอพี้องเยเอาผ้าเชือตัวนี้นี่ออกเหนียนนึงนี่อาแบ่แ้ไว้อีกออีก่อือะนี่อแต่แพะไว้เอาใยช่องนั่น้ยา่าจิตนลองเบิงเบิงไหบ่าได้ในดอกมันมีแต่แพ่บ้าแพก็จิงับลง่ได้บนั่นกัเอาส่มีเออมันบ่ยากี ตมีค่าให้จียดขึ้นยังงนึกออกพอกันเนกเจุดแล้วเรอเอาเลยเรื่องง่ายให้ยากเลยนุ่นวนแม่นีเครื่องบนปดชิบไปขึ้นนล้จะมีคนอันนี้กับบังแนบังฟ้นกเลยน่อาเไยน่แน่นไหมปดเลยโอ้หนุ่มเีไมีรอชอบวะหนดีเบิ้งเบิ้งแบบเวลาเาหนุ่มหานยังหน่ปุ๊บนั่นนี่บอกยุบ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 อยู่ประจานปบั้งฮันท่า เ <F> อ็ดดีเอาวพอเหยียดชิดก่อนขนาดขนาอยากใช้ขึ้นก็ต้องจังใช้ตารางอีกเล่นน้องดีเด้อตอนนี้เป็นปูให้เอฟซีเพิ่นอายใหญ่เพิ่นเบิ่งก่อนคันเท่าสิบบาทกับที่ได้ไม่ได้แบบไทยเอยแมนแล้ว่าแล้วฟูเป็นหกสี่วะโอ้ยอยากสั่นกูเต้สั่นอีกบอสจะมันจะเอาทางผ่านนะลงมาตีนลงมาทางลุมจะเยียบเออเออแบบนั้นแล้วบิดจุดที่นี่ตีได้ยองไง ซั่นพุ่นั่นเนาะเพินอืมคันเอาอออันนี้เอาไดเดียวก็ได้เนาะมันมันมันกว้างเบ่มันิดบ่หลายน่ะแทกเบิ่งงดิเอาันลงเบิ่งเออแเบิ่งโอ้นี่าดออกได้เนาะโอ้ยบ่าดเนาะาดออกได้ เราเรแต่น้องปูชั้นนี้ก่อนแล้วแต่น้นนองเนาะมันน้องจะเห็ดตำลังแล้วก็เอาเอาใส่ตัวน,นี้เอาเข,ข้าเครื่องก่อนวิธีนอนได้วิธีนอนนะวัดคอยว่า,านี่เอ,า,า,อาตัวนี้ปูชะลุมเนี่ยน,น,น้องีิแล้วแพะแล้มาปกเลยนะาะถ้าตูดไปน้อยหนึ่งอันดิกฤทธิ์เลยวะมันสูงขากระบ่เป็นยังบอกจะว่าบ่ว่านที่สีเดือดไหลลงหัวเปิดใส่ชั้นนี้ก่อนแล้วก็จังอันนั่นให้น้องเห็ดตำลังอีกอันมีแต่เอาเครื่องขามาในก่อนแล้วก็จังอันนั่นอันนี้แน้องกันได้ อืมเพราะว่าขันมาแป้งอยู man, man, man. ่นี่ก็ยังจังไน้องสิบ่ได้นอนต้นแหลแม่นๆๆเออแม่นแลยับออกหน่อยนึงอัพฟ้านี่เนาะพเพิ่นแงใหม่ตัวนี้เนาะยับออกหน่ฟ้ามาๆๆเอาเครื่องเบิ่งครับทมงนเนาะคันนี้ไม้แป้นหรือว่ามอันนี้เนาะมายเนาะเฮ็ดออกมาประมาณซ่ํานี้นะเพราะว่าน้องสวัสดีเพิ่นว่าสิออกอีกหน่อยนึงตีออกมาหน่อยนึงก็ใส่สนอนใหม่เพี่น้องเอ้ยใส่บประมาณบ่ได้ฮอด2เมพี่น้องเอ้ยอนอนใหญ่พ่นเนาะ ขคายุพนบสูงพนบเยาอาไหได้ยูงยาวิแ่เห้าเยากับยาเหมือนวับัเาะเขาได้กันิเอาเบอพา่มหน่ก็นอนเบองมันเป็นไปไดนใ่ไอคน้ตัวจริงหรอเ่สัมภาษณ์งนีสัมภาษจริงหรอสัมภาษณ์มันเออการผานั่นาถึงล้วผ่าขนมดีเนาะโอ้ภาษาไทยนิดหน่อ น้อดีนองดีแล้วก็นอห้อมกับชได้นนอนบอลน้องกวางเนาะผมมาหาตู้มานอนมาหันมาทำมาโอ้ยง่ามเลยชีวากับโตนะน้องดีนอนนี่เขาชีวาเขาวาจิส้์มอนใหญ่อยู่ดงนบ่มีนอาแบไทยเนาะนีสารานมอนไว้เบิ้งอยู่ซึงคันเพราะว่านอนเบิ้งกั่แบ่เปรี้ยงกันเพราะว่าส่วนร้ายกะพาเพื่อนขี่หลอมาขายอย่างนีเนาะนอนนอนเบิ้งจะนอนมาหันนอนเบิ้งเออนอนมา 哦，够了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 。 ลยคืนนห้องไม่หด้อบอนอนไม่ต้องแบบนี้ได้เป็นองเงยทางขีดทางล่าเฮาเห็นบอกพวกไม่มีไม่เขาเอากันแล้วเขาต้องเฮ็ดตีนอนตียังหะนายผู้ชายผู้แก่บิงโอผู้สาวชิมงานเขานอนเอาน้องน้องดีไปนอนดิลันได้ไนอนกันเนาะคลนรั่มได้แบบนี้ไปนอนแปะกันปั๊บนี่เซฟแร้จด้วยมาท่านมาเอ้ยโอชิดตะเสียแบกอีกเนาะนอนคนเดียวเราได้เนาะน้องคนเดียวไอ้บ่เป็นยังโอน้องคนเดียวบ่เป็นยังพี่น้องเอ้ย อาปานี่ละแล้วก็มียั่างไหมนี่พลมบอกย่างไหมพัดลมมิดจีบอ่ะแบบนี้พลัดพลมเออพัดลมเอาคนเข้ามาใช้เบิ่งให้มันเต็มห้องได้แบบขึ้นห้องใหม่ได้อือถู้าไอ้แชจีบเป็นแบนี่เอาพัดลมมาเอาออกอีกหนูนี่เลยประมาณอีกเม็ดหนึ่งพอดีง่า้นี่ให้มันมาหอดวางพัดลัมไปนอน้องใหม่บดพี่น้องเว่ยอันนี้อยู่ห้องน้นดี บอลนอดน่ะเนี้ยเอาสองเมตรพี่น้องเลยกว้างเมตรประมาณเมตรเมตรสิบนี่แหละแต่ว่าก็ยังบมวิทของเรายังน้อยหนึ่งประมาณสามขึบนแต่ลองลองเปิดเบิ่งใส่ได้ไหมฮะว้ยเออเขาเปิดอะไรล่องมาแต่ห่านนู่นเบาใเนาะลองแล้วลองเลยบอแม่งครลองแล้วบอลล่องแล้วเอาใส่ลองกระไรนลองเบิ่งบั้กันอนนอนเบิ่งอีกจะไหมเปิดพาร์ลอมให้น้องดีนอนจะนอนนี่จะคล้องปรเด็ให้น้องดีนอนเปิดพาร์ลชม ให้น้อนนอนเบิ้งนอนกร้องแบบอันนี้เบิ้งให้เอฟซีพันอย่างเบิ้งนี่นะแบบเวลานอนแล้วตุ่มผ่าแบบมันซ้ำไรซ้ำไรเห็นนะอารมตั้งๆอยู่ตีนวันนอนองนี่พี่น้องเรียบร้อยแล้วพี่น้องวิทย์ประด้นตองนี่กระตวิทย์อยู่เนาะขันใส่อีกรอบหนึ่งวิทย์เนาะใส่ไผ่ห่างทอดออกเปิดห่าง ต้องเบื้องละเอียดพี่น้องเอ้ยลองจนว่าโอเคเบื้อแล้วเนาะมาบ่ทศไทยเนาะเดี๋ยวถ้าจังสิกลับได้บบดนี้เดยแม่นๆให้มันเรียบร้อยเบืดให้น้องเปิดเบิ่งแล้วก็นอนเปิดเบื้งมาดนี้น้องดิอ๋อถูกไปนั่งเบิ่งมาเด่นไปนั่งอยู่ในเบื้องนั่งนั่งน้องเบื้องนั่งห่มเบิ่งบ่นั่งห่มเ้อนั่งได้น้องนอนโอ้พะลงตะปิ้นเด้อพี่น้องครับโอ้ของใหม่เพี่น้องเนี่ยน้ำเบื้องหะ โมยังอ๋อมาเถอะบ้ามาเถอะอ้าวโตเห็ดาโคกนี่ได้เนาะตุ้มนั้นตุ้มนดิโมยัอ๋อหลุดิดิไเนาะบิอยู่เนาะอันนี้พี่น้องันนี้แบน้องสินอนบ่นแจ้ไดน้องนอนน่ะนนี้นี่เออน้องหอมลูกจะนอนเบิ่งนีเนาะบิเนาะบดนี้เนาะบ่ได้อีอนได้อีอบ่มีพอหอมนอนบ่ไดพอหอมบ่มีพอหอมบ่มี วิทย์อยู่เนาะคันว่ามีพอหอมมานอนอีกสามคนกับวิทย์เนอืมพี่น้องเอาน้องก็ว่าสิ้นับพออีกหน่อยหนึ่งคนในคดีชักเลยเนาะสวัสดีนอันนี้สวัด้วันี้เนาะยังขาดคนหนึ่งพี่น้องเลยยังเวอร์มีพอหอมก็พันชกออกมาย่ได้แค่แท้เลยคือสีบรอลน์เนประมาณดีพิเมนไใบชุดกันนี่ประมาณหาเดือนไปคันว่าดูดีคือว่ามีเนื้อใจดีเพิ่นเย็นใจเนาะเย็นใจอารมณ์ใหม่ค่ะ ดีใจอยูุตินาะมีของใหม่ฮะมีใจโอ้โหดีใจน้ำน้องสาวดีเพิ่นพี่น้องมีของใหม่เบิดพี่สังกัดพัดลมจะได้นอนเย็นนอนบริเวณหอนก็เก่าอีเนาะเพราะว่าตะกีนนอนเพราะว่าหอนหอนเพรอนเพราะตะกี้แม่เนาะพัดลมตะกี้มันอยากตายๆเนาะอันนี้นอนกับไม่บริเวเจ็บต้นเจ็บตอได้แบบนึงเลยออ๋ผมเสียนอนเพิ่นใหม่เบิดเนาะคนกับไม่ ทหารน้องมีสีผมใหม่เป็นคุณเทาเป็นแบบฝรั่งน่องนิดหนึ่งแมนออกต้นแรงนิดหนึ่งทุกคนเดี๋ยวเราไปมองในสเปรคาจับเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยถือว่าชุดก๊กชุดปไาเดี๋ยวเรามาพูดให้นะแมนแมนชือว่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องเรียบร้อยถือว่าซัมมาชุดหนาทีเลยพี่น้องเลยเพราะว่าทางอ้ายใหญ่เพิ่นจากฝั่งไทย เรือพุญชัยจริตบ่อนทางเมืองนอกเพิ่นก็ซวยเรือให้แม่นๆซื้อบอนอยู่บอนน้อนั่นๆนี่เฮาก็เฮ็ดชุดกกชุดป่าได้พี่น้องก็ถือว่าบ่ได้มาเฮาก็บ่ได้มาจอบดอกเนาะน้องนอนบ่แลงเนาะแม่นๆบ่ได้มัจอกมัจอกได้บ่ได้พี่น้องเอ้ยให้น้องปกาเียมเี่ยนของก่อนบาดนึงอน้องหอมน้องหอมมาลบาดนี้สดีทุก้ทุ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 น้น้องทุ ใช้บอนอนไม่น่ะบอนอนไม่น่ะแต่บอนอนไม่แล้วบานเลอืมเผื่อข้าวมันนอนไม่ห้เบิ้องขน่นเนอะเบื้งแมจะได้บอห้ข้าเขาาดินได้บานีีเด้อได้ผู้บานรักมาเขาได้บานเพื่นมาจะใช่ตลงนี่มาแจะดินบ่แมเจฮะยนอนะบ้างอยากนอนแล้ว มึงสะงอมไปยก็ยี้มันยานยันนั่งระบายยานเออยานชี้ยานยังบนอนครับบมาเคยเหตุนั่งกันมาบันทึกเลยฝันยานอันเสียนอนมันลายนะไม่เห็นเปนลายแะไรกับมันไม่เป็นบ่เคยเห็นงไหมมันไม่นี่ยยันเนาะบ่เป็นยังบ่เป็นยังนอนโลดนอนโลดก็ได้ทายแล้วเป็นยานอีก อาเหดนอน้ด่อนเนาะหน่อยียดเนาะ้เพิ่นอนนด้ย้เพิ่นอนหนนไป่ก้อนไปอนก้อนหใจดีก้อนได้หนึ่งสาวไปเ้ลูกสาวไปลนไปซื้อขนซื้อขนม่อทิมห้าเนากะซื้อเครื่องลายอะไรบ่อยเลยซื้อขนุมากพี่น้องปกติแต่ละมื้อซื้อขนุมากตลอดแต่ว่าลูกเพิ่นไปลินแลวพี่น้องเลยไปซื้อขนมเลยป้าเาไทยง่าม่ีดนมบมเเขาก็บอนนอนไม้พี่น้องเลย ผมกับสีทองอีบอนผมกับผมไม่บอนอนกับบอนอนไม่เนาะน้องเนาะพอผมกับไม่ย่างแต่ย่างเดียวเพราะทำไมเนาะยังบอมีฟัวไม่ยังบอมีคนมานอนเคียงข้างเป็น้องเลยเพราะว่าตรงนี้ว่าบอนอนกับนอนในอยู่นอนสามคนเนาะแต่ว่ายังถ่ายผู้นึงว่ะยังเบิ่งไปก่อนซ้ำนี่กับข้านอนสามคนในที่ห้องใช่ไหมพอดีแบบพอดีแบบถีบพาอีกหนึ่งเนาะน้องเนาะ เดี๋ยวราว่างไม่ทิพฟ้าแห้งโดนฟ้าฮักไปาี่ผมเลยอยู่พี่น้องเลยอารมณ์ดีขนาดแบ่บอลใหม่เนาะใหบ่บอลน,น้อนใหม่มีแต่แนวใหม่เวิร์สขี่รถกายจุดก่อนชงสช้หยั่นเพิ่นเนี่ยมุจจาโค้ดแดงๆเขาโบจักบุเพลนเป็นไงเว้ยเป็นเปลี่ยนคน <c oughs> รือร้อรื้อแน่ที่งานนัากับโบหูฮักกับ,บ,กบเฮนพร้อมเอฟซีตอนนี้ได้ปะน้องเปลี่ยนชีพผมปะแต่เป็นสาวฝร <c oughs> ั่งน้อยหนึ่งเนาะอืพี่น้องเว้ยมาเนี่ยเพราะว่ามี เอฟซีเนาะพันร่วมกว็น้องะนะเนาะพันว่าบอลเงินมาให้น้องอะไรก็น้องหอมซื้อขนมขนมบอรหรือว่าเป็นเครื่องใส่ได้ๆน้อยๆพี่น้องประเดีเดยไปนวดจำนวนอยู่เป็นห้าร้อยบาทพี่น้องเลยเทาก็บชิมอบให้น้องลักษณะพร้อมบ,บอลหม่เลยพร้อมบ,บอลหม่ขึ้นบอลหม่พี่น้องเลยซัมแบบไอพันซอยขึ้นบอลหม่พี่น้องเลยเอาตรงนี้ เข่าห้องนอนใหม่เปิดห้องนอนใหม่เปินสวยเป็นขึ้นห้องนอนเนสวยขึ้นห้องนอนใหม่พี่น้องหรือว่าแบบลักษณะขึ้นเฮือนเนาะแมนแมนจำนวนเงินอยู่หาล้อยกี่พี่น้องเอ้หาล้อยกี่เออหาล <laughs> ้อยบาทหาล,งล,งลหอา้อยบาทโอ้ยเราโงหนาลงหลังหน่โอ้หาล้อยบาทพี่น้องก็ถือว่าเป็นเงินอันนี้อยู่กับประมาณสามแสนพี่น้องเอ้สามแสนไป้ยหนึ่งพันตัดค่าโอนค่ายังกะอันนี้เอฟซีทางใดเนี่ยเอฟซีทางใดน้อง ทางไทยตอนี้เนาะทางไทยเนาะเพื่นช่วยขึ้นห้องไหมพี่น้องเอ้รวมๆเลี่ยไล้ได้บาวไทยอิฟทีมนทางไทยเนี่ยเพราะว่าเพิ่นช่วยไล้บาวไทยเพิ่นใจดีเนาะตรงนี้เนาะแมนๆช่วยเลือนั่นช่วยเลือนี่น้องๆนะกาดีใจน้ำน้องได้ไล้สิ่งได้ไล้อย่างบ่ตรงนี้หลังจากที่วาช่วยใหม่มาถ่ายไม่แนวเปลี่ยนแปลงไล่บ่แมนมีแน่วใหม่ๆบ่เนาะมีแน่วใหม่ๆบพอชวยมาถ่ายใช่แมนโอ้ ข้ากินกะมีเข้ากินกะมีเพิ่นสวยเนาะเข้ากินเนาะนี่ก็ยังแต่ยังแต่ฟัวเพิ่นบร่รายสวยเนาะเพิ่นบ่รายสวยยังมาทำมีพี่น้องเลย <laughs> ตอนนั้นชอยกันบ่ได้เนาะมีแต่สุดแต่น้องล่มเบาก็เนเองพี่น้องเลยนี่ก็ถึงว่าฮอดให้ให้น้องเพิ่นขอขอบใจทางพี่ใหญ,ญอ่อีกเท่านึงอีกแมนแมนแมนคนไทยขอบใจให้บใจพี่ในบาทนึงคอยไอ้เพิ่นมีแฮง เฮาเพิ่นเบิ่งเด้อสิโอนเงินให้น้องแล้วก็บ่นอนบ่อยู่บ่นอนเนาะโดยเว้าไปดีมีแฮงขอให้ร่ำรวยขอให้ถูกเลขถูกวยรวยเลขเนาะบ่หลายบ่เป็ภาพแข็งแงพี่น้องเอ้ยพี่น้องก็ถือว่าแล้วทั่วเพิ่นนาอุทัยเนาะสําเร็จหน้าที่เฮาได้ได้บดนี้ได้สําเร็จได้บดนี้พี่น้องแม่นๆจน้อยก็สิได้อําลาพาจากเนาะแม่นๆเพราะว่าน้องีคือว่าเอยู่เฮ็ดกินสูสมัยบ บพราช่วยนายกินเขาเนี่ยก็เพราะว่าเพราะว่ามีมีอ้ใหญ่เพันให้ซื้อของกินมาด้วยนี่ช่วยซื้อซีสนมาซื้อชีสินมามาให้น้องช่วยน้องเห็ดกินน้วกันเลยซาหมึกย่านว่าบอกขันบอกอ่ะบอกกันช่วยนายกินเขาอายก็จะถือซีสนเมื่อคืนเลยไม่บอกกินน้วกันนั่นแหละกินน้วกันเนาะเป็นอะไรบ้านในเข้ากันเชียบ อำลาพาดจากน้องก่อนกินข่าวกินน้ำแล้วล่ะกัสิพาก,กันกลัก๊บน้ำมาประเทศไทยเนาะแมนแมนแมนนคลิปนี้กัสิป,ปิดเวชนี้ก่อนพี่น้องเลยถือว่าสำเร็จนะที่ทางทีมงานเน่าเป็นสะพานบนุญด้วยว่าเอาเครื่องเอาของมาซอยน้องกะจังพอกันธนาเน้อพี่น้องเฮงๆรวยๆเบิร์ดชุกๆชุกนทั้งผู้ให้แล้วกับปู้รับถือว่าดีมุกดีใจพ่อกันไม่คลิปหน้าพี่น้องเลย